สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้แสบจะมาทำเมนูทอดมันปลานะคะ แสบจะใช้ปลากรายแท้ 100% เลยนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมดที่แสบเตรียมไว้นะคะสำหรับสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะคะ แสบทำขายในต่างแดนนะคะ ทุกคนถ้าหากว่าส่วนผสมหรือว่าวิธีการทำไม่เหมือนที่เมืองไทยแสบก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดที่แสบเตรียมไว้ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน น่าทานมากๆเลยนะคะ แค่มองส่วนผสมแล้วก็ขั้นตอนแรกนะคะ แสบก็จะนำปลากรายนะคะจำนวน 1,600 กรัมนะคะ ใส่ภาชนะนะคะ แสบก็จะบี้เล็กน้อยนะคะ เพื่อจะสะดวกในเวลาที่เราปั่นนะคะ ทุกคนขั้นตอนต่อไปแสบก็จะใช้ไข่ไก่จำนวน 6 ฟองนะคะ เทใส่ลงไป หลังจากนั้นนะคะ แสบก็จะใช้พริกแกงเผ็ดนะคะจำนวน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปผสมกันเลยนะคะ หลังจากนั้นแสบก็จะใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคนตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ รสดี 1 ช้อนโต๊ะพริกขี้หนูนะคะสำหรับพริกขี้หนูใส่ตามชอบเลยนะคะ ใครต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ หลังจากนั้นใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ ทุกคน และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคนแสบอัดคลิปไม่ติดนะคะ หลังจากที่ใส่ส่วนผสมครบหมดแล้วนะคะ แสบก็จะนำภาชนะนะคะ มาใส่เครื่องปั่นนะคะทำการปั่น เริ่มแรกแสบก็จะปั่นในระดับที่ช้าก่อนนะคะ ทุกคนค่อยๆปั่นให้ส่วนผสมของเราเข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มระดับความเร็วนะคะ จะทำให้เนื้อปลาของเราละเอียดนะคะ มีความเนียนส่วนผสมต่างๆเข้ากันหมดเลยนะคะ ทุกคน หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ ทอดมันปลาของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มมากเลยนะคะ ทุกคน หลังจากที่แสบปั่นด้วยเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแสบจะมาใช้มือฟาดนะคะ หรือว่าใช้นวดมือประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ เพื่อให้ทอดมันปลาของเรามีความเหนียวนะคะ ทุกคนสำหรับรสชาตินะคะ ถ้าไม่ถูกใจสามารถปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ ทุกคนแสบทำเผื่อเวลาที่ทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ หลังจากที่นวดมือเสร็จแล้วนะคะ แสบจะพักไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน เพื่อให้ทอดมันของเราเซ็ตตัวนะคะ จะสะดวกต่อการปั้นนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นทอดมันปลาที่แสบพักไว้นะคะ ขั้นตอนนี้ เราก็จะมาทำการปั้นนะคะสำหรับวิธีการปั้นหรือว่าเทคนิคในการทำทอดมันปลาของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนแสบสะดวกแบบนี้นะคะ วิธีการปั้นปั้นปั้นและปิ้นออกนะคะ เทคนิคจะคล้ายๆวิธีการปั้นลูกชิ้นนะคะ ทุกคน ขนาดนะคะ ตามความต้องการของแต่ละคนได้เลยค่ะ แสบก็จะปั้นแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการทอดนะคะ ทุกคน มือของเราต้องจุ่มน้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไม่ติดมือนะคะ ทุกคนสำหรับชิ้นแสบก็ชอบประมาณนี้เลยนะคะ หนาๆนะคะ เวลาทานจะได้รู้สึกว่านุ่มนะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เลยนะคะ สำหรับวิธีการทอดนะคะ แสบก็จะทอดไม่ให้สุกมากนะคะ ทุกคน เพราะเวลาที่แสบออกอาหารให้ลูกค้านะคะ แสบจะต้องนำมาทอดอีก1ครั้งนะคะ หลังจากที่ทอดนะคะ ได้ตามความต้องการแล้วแสบก็จะนำมาพักนะคะ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ทุกคน ชิ้นใหญ่ๆนะคะ เวลาทานจะสัมผัสถึงความนุ่มนะคะ เดี๋ยวแสบจะลองทอดให้ดูนะคะว่า เวลาที่แสบทอดออกให้ลูกค้านะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เลยนะคะ หลังจากที่ลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแสบก็จะนำไปพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ หลังจากนั้นเตรียมจานนะคะ แสบก็จะนำทอดมันปลานะคะ มาวางพร้อมเสิร์ฟเมนูความอร่อยให้ลูกค้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แสบหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ